ธัมมังมุนิรายัสสะสุนันตุสักขโมคดัง สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน วิเตระเทจะกาเมตรุวนกาเนเกหวะตุมิเกเต นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา จักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปฏิตังโลกานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตปันติเมภิกขเว โลเกอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปฏิตังโลกานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมภิกขเว โลเกอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว โลเกอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปฏิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตปันติเมภิกขเว โลเกอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ สัพพเนมิกาตาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวัติตัง อาปฏิวัติยังสัมมเนนะวาพรัมมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิ อายัญจะทัสสะสหัสสิโลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมภเวที
ปฏิกัตอัญชลีทันติวารังอายาจทา สันติทะสัตตาปรชัตถชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
เอา นิมนต์ให้เทศ หลวงปู่มาเป็นเจ้าภาพกฐินนะไม่ได้มาเทศนะ เอานิมนต์มาเนี่ยให้มาเป็นเจ้าภาพกฐินนะ
โยมขอด้วยครับ
ขอนิมนต์ต่อเจ้าค่ะ ขอฟังเทศน์หน่อยค่ะ
เจ้าภาพมันจะให้เทศยังไงมาเนี่ย ตั้งใจฟังเด้อ เทศทิ้งเทศเสียเฉยๆเทไปเทไปเฉยๆแล้วไม่มีใครเก็บเอาไปประพฤติปฏิบัติตามอย่างนี้เสีย หมดเลย หลวงปู่ก็เสียแรงเปล่าๆเสียแรงเปล่าๆ ถ้าจะฟังจริงๆก็เก็บเอาคำเอา คำเอาคำเทศนาของเพิ่นไปประพฤติปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดอย่างนั้น มันจังที่น่าเทศ เอาไปแล้ว แม้แต่จำศีลแม้แต่รักษาศีลอยู่ตะกี้นี่ก็ยัง มีผู้เผลอผู้หลงไปตีโยงอยู่ ปาณาติปาตาเวรมณียังไม่จบเลย ตียุงไปจะแล้วตีอะไรไปจะแล้วเนี่ย แค่นี้ก็เห็นกันแล้วว่าไม่ตั้งใจจริงเลย ที่จริง การฟังเทศน์ ต้องตั้งใจ ฟัง และตั้งใจ กำหนดจดจำ นำไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติในที่นี่ไม่ได้ไปถึงบ้านก็ระลึกได้ ให้มันระลึกได้อย่างนั้นการฟังเทศน์ ไม่มีอะไรเตรียมตัวมาเลย ฟังเทศน์เอาตั้งใจฟังได้เด้อ แก่ ไม่ตกข้าพกเจ้าไว้แล้วมานะ แก่ว่าได้ฆ่าคนอย่างง่ายเลย เอาทำความนอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต อันนี้ก็ ขอร่วม โครงการกฐินเลย เอาในองค์กฐินนี่ละอา มี อภรเนอ พวกเจ้าภาพทั้งหลายพร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบารมี ทอดกฐินสามัคคีคราวนี้ ขออานิสงส์ผล ที่เกิดจากการกระทำบำเพ็ญนี้จงสำเร็จประโยชน์ ทางโลกและทางธรรมทุกประการ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโนปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะทุกโข สัพพะพโยสัพพะโลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุนั้นขอให้อยู่ยืนมั่นสถาพร ร้อยปีอย่ามีหย่อนได้เหมือนกลอนบรรณาขอให้มีผิวกายบรรลัยงามรจนาผ่องใสวิไลตาพิษโสภาหน้าชมเชยไม่ต้องเปลืองเครื่องสำอางใดๆเลยขอให้มีความสุขมีลาภทุกข์มีลาภโศกมีลาภโลกมีลาภไปแสนเสบยเสบยสิ่งใดที่ได้เคยแม้เป็นอดีตในปัจจุบันสิ่งนั้นก็อย่าละเลยเร็วเสื่อมตามขอให้มีกำลังอนันตังมหาศาลมากเหลือหลายกำลังกายกำลังใจกำลังภายในกำลังภายนอก กำลังทรัพย์อันนี้สำคัญ และกำลังสติปัญญาสามารถอาถานรู้เท่าทันเหตุการณ์ในที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมด้วย เดชาสง่างาม เสร็จสมตามดังพรเถิด งามใจงามในศรัทธา ไม่ มีนาทำอะไรนะกันก่อน
อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต
เอาเฉพาะผ้าไปเนี่ยเป็นผ้าที่พระพุทธรูปทับอยู่นั้นก็เอาไปจ้า
ผ้าขาวเชิญเลยครับ
เป็นผ้าเอาไปหมดเป็นผ้าเป็น นาฬิกาเราเหรอ เอามาเลย
ไงปิง
ที่จะใช้ เครื่องเย็บ เครื่องเย็บเครื่องหน้า ไม่เฉพาะผ้าเฉพาะผ้า
อิดังสปะริวารังกฐินะตุสังสังคสะ กฐินัตถาราระหะกาเลเยวะอุปนัง
ภะคะวตาปุกราสะอัฏฐารวาเสเนวะอนุญญาโต นานยตระปุกราสะ
ยสมาธรรมโชโต สัพพะมหันลโกบหุสุโตธรรมทโรวินยทโร สัพพมจ
ยัสสมะโตธัมมโชตเสวะอิมินาอปโรกเนนะดาดาตุกะทินาดุสังปนะอปโรกเนนะ ดิยมานังปีนารุหติตาสมาตังอิดานิยติดุติเยนะกัมเมนะอกุปเปนะวานาระเหนะ อายสมะโตธัมมโชตัสสะเดมาติ กัมมสันนิทวานังกะโรโต
กะทินังอัฏฐวิตุง เอสาย
ปัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโนปนรโสยถามณิโช ติลโสยถา
ปะโลโกวินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ